ครับพี่น้องบ้านนี้ผมสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งว่า นะครับเบิ่งว่างามงามตัวหนึ่งนะครับเด้อเนี่ยเนาะโอ้โหงามงามงาม ว่ายเป็นขี้ตื่นๆนั่นเนี่ยอย่างคนมานอนนี่เนาะ โอ้พ่อเจ้าของฟาร์มนะครับเด้อ นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
โอ้สวัสดีเนาะโอ้มาเบิ่งว่างามตัวนี้เพิ่นนี่แม่นะครับผมว่าพันธุ์หยังก่อนครับนี่
บราห์มันธรรมดานี่แหละครับ
หมามันธรรมดานี่ตัวโอ้ตัวงามๆนะครับเด้อโอ้ ชนคนบ่ล่ะนี่
บ่ครับ
โอ้เป็นว่าได้มาแต่ใส่
อันนี้เป็นลูก เอามาผสมเทียมครับผสมหลอด
โอ้ผสมหลอดเนาะ
ครับ
โอ้ตัวงามๆนะครับเด้อนะครับครับ ตัวเป็นตัวแม่ตัวผู้
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะเป็นตัวแม่ครับผมครับเบิ่งนะครับเด้อเป็น
ตัวแม่ อายุ
อายุเท่าใดก่อน
ปี 6 เดือน
โอ้ปี6 เดือนนะ
ปี 5 เดือนย่าง6 เดือนเลย
ปี5 เดือนปี6 เดือนเนาะ เลี้ยงง่ายบ่เนาะนี่เนาะ
ครับนายมันโหดีครับ
เดี๋ยวเอาพ่อมันมาจังไดพ่อจังไดพ่อพันธุ์
พ่อนี่ผมพูดจากน้ำลูกชายครับเพราะว่าเพื่อนเป็นผู้สั่ง
โอ้ลูก
มาผสมหลอดผสมเทียม้
โอ
นะครับเพราะว่าบามัน
พ่อมันติ
โครงสร้างมันก็ดีจังหน่อย นะครับมีตัวนี้แหละว่ามันออกมาแล้วมัน
โอ้เขาว่า
ก็มีคนมาเบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่ติ
แต่ประมาณ 5-6 เดือน นะครับเขาว่าโหแห้งมันดี
โอ้โหแห้งดี
หนึ่งก็ว่าขาหลังมันบ่งอหลาย
โอ้ขาหลังบ่งอหลายเลยครับเด้อเบิ่งวิธีการเบิ่งว่า
ครับ ผมก็บ่จักดอกเขามาเว้าพวกเขา
เขาวางเนาะครับเนาะ
สันทัดทั้งงัว
โอ
สองหนัง้นี่มันอยู่คือมันโครงสร้างมันสิอยู่ สามก็ว่าสีมันเข้มดี
โอ้เดี๋ยวนี้คนต้องการว่าประเภทนี้นะครับเนาะเบิ่งได้ครับเด้อโอ้กำลังมาเลี้ยงง่ายเลี้ยงเป็นยังไง
ครับ หูดีมันหูมันบ่นั่นครับ อย่างง่ายกิน หญ้าก็ดีเพราะว่า
หนาว
ยามมื้อแลงก็ กินหัวอาหารนำกันเบิดทั้งโต้
โอ ครับผม
ตรงนั้นหัวอาหาร
เป็นบรามันเนาะบรามันอย่างก็
บราห์มันนะครับ
บรามัน
ครับผมก็บ่สันทัดมีแต่ลูกเอามาผสมเป็นบราห์มันแหละครับ
ครับผม นี่นะครับรูปบรามันนะครับเนาะเป็นว่างามผมเอาภาพมาท่านมาเบิ่งเนาะนะครับเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งไปต้องการสนใจเรื่องกับพวกงัวพวกหยังเป็นจังซี่นะครับเบิ่งได้
ปี 6 เดือน นะครับ
โอ้
สีมันเข้ม
ถ้ามัน ผสมพันธุ์นี่ต้องอายุหลายปานใดท่าน
อันนี้บ่ครับ
หมายถึงจังสิผสมพันธุ์ได้
ครับ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับตัวงัวว่า บ่ได้กำหนดอยู่ว่าอยู่กับมันเป็นสัตว์ครับ
โอ้นั่นล่ะ
ครับเป็นสัตว์มันก็สิประมาณจัก ปี2 ปีมันก็ได้แล้วนะครับ
2 ปีเนาะ
ว่า2 ปีนี่แหละครับ
ประมาณ2 ปีเนาะอันนี้เขาก็ได้
มันเป็นสัตว์
ปี6 เดือน 5 เดือน 5 เดือน
ปี 5 เดือน
5 เดือนนะครับเนาะ
5เดือนครับปี5 เดือน
โอ้ตัวงามนะครับเนาะครับผมเนาะ แต่เป็นแค่บราห์มันนะครับผมเอามาเบิ่งสิเห็นมันงามผมเลยเอามาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ฟาร์มซื้อฟาร์มหยังก่อ
ผู้วิทิต
ผู้วิทิตเด้อครับเด้อ ฟาร์มผู้วิทิตอยู่ตั้งอยู่
บ้าน
บ้
บ้านโชคอำนวยครับโชคอำนวยคือบ้าน
านโชคอำนวยบ้านโชคอำนวยนะครับเด้อ
หมู่ 10ตำบลกกโพเฮาเนี่ย
หมู่ 10ตำบลกกโพอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะโอ้นี่ครับครับครับ นะครับเพิ่นมีงัวอยู่หลายตัวเด้แต่ว่าผมอยากเอามาตัวนี้มาเบิ่งนะครับเนาะ ยังบ่ทันเอาไปตลาดตะเลดยังบ่เนี่ยบ่ทันไปนั่นแม่นบ่
ว่าครับ
แล้วจังใดสิเอามี จำหน่ายมีขายอยากขายอยากหยังอยู่บ่หรือจังใด
บ่ตัวนี้ว่าสิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นี่แหละครับลูกว่าเป็นแม่พันธุ์
โอ้เอาเป็นแม่พันธุ์ก่อนนะครับเนาะ
แม่คอกซะก่อนเพราะว่ามัน
ถือว่าเป็นงัวตัวงามๆนะครับเนาะ
ครับมันเป็นงัวที่หุ่นดี
เนื้อหนังมังสามันดี นะครับเนาะ เอาสนใจก็ติดต่อมาเลยครับเด้อติดต่อมาตามนี่แหละครับเนาะ นะครับผมนะครับเป็นงัว งามๆนะครับเนาะ นะครับก็มีงัวแม่อื่นอยู่ดอกแต่ว่าผมอยากให้เบิ่งจังซี่นะครับงัวเพิ่นหลายตัวอยู่เด้
ว่าจังมาเบิ่งซาโลเล่ครับ
นะครับซาโลเล่ก็มีนะครับเนาะครับผมครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณเลยนะครับพอครับ
ครับผมขอบคุณครับ